بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ที่ผมได้เคยบอกกับพี่น้องว่าจะเป็นคนดีสุดยอด จะเป็นคนเลวสุดยอดก็ตาม ถ้าถามคนสองคนนี้ว่านะ ว่าอะไรที่ดีที่สุดที่อัลลอฮ์ให้กับเราไว้ พี่น้อง เราก็จะตอบทั้งคนดีที่สุดเลวที่สุดก็ตอบว่าอิสลาม อัลลอฮ์ให้อิสลามกับเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะ และก็สิ่งที่ดีถัดรองลงมาล่ะ ก็คือให้สติปัญญา ทุกอย่างที่ถูกสร้างมาในดุนยานี้ไม่มีอะไรประเสริฐกว่ามนุษย์ เพราะมีปัญญาสามารถที่จะแยกแยะ สามารถในการที่จะพิจารณาสามารถในการที่จะตรึกตรองอะไรได้ ถ้ามีปัญญาและไม่พิจารณาถ้ามีปัญญาและไม่ตรึกตรองเนี่ย สัตว์ทั้งหลายเนี่ยดีกว่าเราไหมพี่น้อง เพราะมันดีกว่าเรา เยามายากูลุลกาฟิรุยาไลตานีกุนตุตุรอบา ในวันที่คนกาเฟรมันบอกกับอัลลอฮ์ว่าวันนี้นะพระองค์น่าจะสาปฉันให้เป็นดินเป็นฝุ่นไปเลย ไม่ต้องเอาฉันมาสอบสวนนี่ไงพี่น้อง ฉะนั้น ถ้ามีปัญญาและไม่พิจารณาถ้ามีปัญญาและไม่ตรึกตรอง ให้พิจารณาให้ตรึกตรองอะไรล่ะครับพี่น้องก็ตะกี้ไง ว่าอาตีอุลลอฮ์ ว่าอาตีอุรรอซูล จงเชื่อฟังอัลลอฮ์ และจงเชื่อฟังรอซูล เพราะอัลลอฮ์เป็นผู้บอกเป็นผู้กำกับ ให้เราเชื่อฟังรอซูล ไม่ใช่คนโน้นคนนี้มาบอก พี่น้องครับ คนที่เขามาบอก และเราไม่เชื่อฟังเนี่ย อันตรายนะครับพี่น้อง เขาไม่ได้เอาอารมณ์ของเขามาพูดเขาไม่ได้เอาสิ่งที่มาจากความฝันของเขามาพูดเขาเอาจากกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาพูดแต่เราเอาอารมณ์ออกมาก็จึงตอบรับ คนที่เขาอยู่ในหมู่เก็บเรานะครับและเขามาสอนเราเขามาบอกเราเขาเอามาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะของท่านรอซูลเรารับไม่ได้นั่นอารมณ์ใช่ไหมพี่น้อง อารมณ์ใช่ไหม รับในรุกลอิสลาม5ประการไม่ได้เหมือนเลยพี่น้อง วะอาตีอุลลอฮ์วะอาตีอุรรอซูลและจงตออัตต่ออัลลอฮ์และตออัตต่อรอซูล พอเรารับไม่ได้นั่นก็คืออารมณ์ พออารมณ์แล้วพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ไปในอาคิเราะห์น่ะเอาอะไรไปผมถามเอาแบบคุยกันแบบสั้นๆนี่แหละ ไปในอาคิเราะห์น่ะเอาอะไรไป มีใครไปด้วยไหม พี่น้องมีใครไปด้วยไหม ฉะนั้นน่ะมีสติปัญญาแล้วอย่าเปรียบเสมือนกับบรรดาสัตว์ต่างๆไม่พิจารณาและก็ไม่ตรึกตรองเหมือนกับท่าน อิบนุอับบาสได้บอกเอาไว้ ใครก็ตามถ้าไปตัดสามคู่นี้คู่หนึ่งอ่านมาแล้ว อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรอญีม วะอาตีอุลลอฮะวะอาตีอุรรอซูล และจงตออัตต่ออัลลอฮ์และตออัตต่อรอซูลก็คือภาษาไทยก็คือจงเชื่อฟังอัลลอฮ์และเชื่อฟังรอซูลและปฏิบัติตามรอซูล ฟะมันอะตออัลลอฮ์ใครที่ตออัตต่ออัลลอฮ์ วะลัมยุติอิรรอซูลและศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไม่เชื่อฟังรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลัมยุกบัลมินฮุ งานของเขาทั้งหมดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะไม่ตอบรับครับพี่น้องก็ดูสิครับพี่น้อง คนที่ไม่ปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูล เวลามีการแต่งงานเนี่ยเหมือนกับกาเฟรเลย คล้ายกันเลย ทำไมผมพูดคำนี้หนักอ่ะก็ต้องหนักสิครับหาดนตรีหาผู้หญิงมาเต้นนุ่งสั้นๆ ทุกวันนี้ยังมีอยู่พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับนี่ใครครับ นี่คนที่อ่านกุรอานและตัดออกไปวรรคหนึ่งอะตีอุลลอฮ์เอา ว่าอะตีอุรรอซูล ฉันไม่เอาเพราะมันไม่ตรงกับอารมณ์ ที่ฉันมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้มูเก่มฉันต้องใหญ่ที่สุดใครจะมาใหญ่กับฉันจะเอาอะไรมาสอนอื่นจากประเพณีที่ทำมารับไม่ได้นั่นแหละครับพี่น้องน่ากลัวนะคนเหล่านี้น่ากลัวตอนไหนครับพี่น้อง น่ากลัวตอนไหนล่ะ ที่ไปคนเดียวอ่ะ ก็ตอนจะตายนะ วะละกอดยิตุมูนาฟูรอดา แน่นอนเหลือเกินพวกท่านทั้งหลายกลับมาหาเรามาโดยลำพัง มาโดยลำพัง กะมาคอลักนากุมอาวะละมะเราะห์เหมือนกับที่ท่านถูกสร้างมาครั้งแรกออกมาคนเดียวบางทีก็มีแฝดมาอะไรมาแล้วมีอะไรติดตัวมาบ้าง วะตะรอกตุมมาคาวันนากุมวะรออะซุฮูลิกุม และพวกท่านทั้งหลายทิ้งไว้เบื้องหลังหมดเลยที่ท่านเคยดูแลเป็นทรัพย์สมบัติเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นที่ดินเป็นลูกหลานมากมายก่ายกอง เอาไปได้สักอย่างไหม เอาไปได้ไหม อิหม่ามมีข้อพิเศษที่จะต้องห่อไป7 ผืนมีไม้โลงทำด้วยสแตนเลสอย่างดีเอาอย่างนี้ไปได้ไหมอิหม่าม ก็ไปเหมือนเรานั่นแหละจะรวยแค่ไหนก็ไปเหมือนเรานั่นแหละก็ดูฟะหัดสิครับในช่วงฟะหัดถึงอายันผมอยู่ซาอุดี นะครับเอาศพของฟะหัดใส่บิดุลแล้วก็แบกไปยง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 วิ่งรีบให้เขาไปอยู่ในกุโบร์ถ้าเป็นคนดีเขาจะได้รับเนียมัตจากอัลลอฮ์ถ้าเป็นคนไม่ดีเขาก็จะรับอาซาบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับถ้าเราไม่พิจารณาถ้าเราไม่ตึกตองเนี่ยมันอันตรายโคตรของโคตรอันตรายพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเพราะ วันที่ใครช่วยใครไม่ได้เลยพี่น้องทั้งหลายครับต่อมาพี่น้อง ที่มันจะตกไปในสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายมันมีสี่อย่าง อันที่สามอันที่สี่อันที่สามบอกไปแล้ว อิรติกาบุซุนูวัลมาอาซี ทำบาปทำกรรมเนรคุณต่ออัลลอฮ์ขายน้ำกระท่อมร้านก็ขายบุหรี่นะครับขายบุหรี่ไฟฟ้าที่ทางการห้ามพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ มนุษย์มีปัญญาใช่ไหม แต่สัตว์มีปัญญาไม่มี สมองมีครับไม่ได้คิดอะไรคิดไม่เป็น แต่มนุษย์น่ะคิดเป็นแต่ไม่พิจารณาและไม่ตรึกตรอง คืออ่านแล้วไม่วิเคราะห์อ่านแล้วก็อ่านเอาบุญอย่างเดียวจะได้บุญเหรอ อ่านกุรอานและสวนอัลลอฮ์สวนรอซูล สวนรอซูลเท่ากับสวนอัลลอฮ์อตีอุลลอฮ์จงเชื่อฟังอัลลอฮ์วะอตีอุรรอซูลและจงปฏิบัติตามรอซูล ไม่ปฏิบัติตามรอซูลก็เหมือนไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและถ้าเราเป็นบุคคลอย่างนี้ท่านอิบนุอับบาสบอกว่าเขาจะ ฟะมันอะตออัลลอฮ์ใครที่เชื่อฟังอัลลอฮ์วะลัมยุติอิรอซูลและไม่ปฏิบัติตามรอซูลลัมยุกบัลมินฮูงานของเขาทั้งหมดจะไม่ถูกรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านจะทำอย่างไร ในวันนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่เราและท่านทั้งหลายจะต้องตระหนักและก็จะต้องรับรู้ไว้ด้วยนะครับอันที่สี่อินติฮากุลฮุรุมาต อินติฮากุลฮุรมาต พี่น้องครับ ละเมิดข้อห้ามของอัลลอฮ์ บุหรี่ห้ามไหมบุหรี่ไฟฟ้าห้ามไหมน้ำกระท่อมห้ามไหมกัญชาห้ามไหม เรากินทุกอย่างทำทุกอย่างสุดท้ายพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ตับไตไส้พุงเป็นยังไง ไตเป็นยังไง เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นข้อห้ามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ไม่พิจารณาและก็ไม่ตรึกตรอง สุดท้าย สิ่งที่ใหญ่หลวงที่สุดก็คือ กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ได้ ทั้งที่ตอนดีๆเนี่ยมีโอกาสทองอยู่กับเรา เพราะนบีบอกว่าเนี่ยมาตานีมักบูนุนฟีฮิมากะซีรุมินันนาอัสซิฮะตุวัลฟิรอก มันมีความดีอยู่สองอย่าง ที่บ่าวเนี่ยได้ช่อฉนอัลลอฮ์ไป หนึ่ง ยามว่าง นะครับและอีตอนสุขภาพดี ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ปวดหัวปวดท้องร่างกายดีหมด แต่หมดไปกับเรื่องไร้สาระเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์ เอ้าบางทีสุขภาพดี พี่น้องครับแต่ยุ่งกับเรื่องของดุนยา พี่น้องครับสุขภาพดีแต่ยุ่งกับเรื่องของดุนยา เอารวย นอนติดเตียง กระดิกกระเดี้ยไม่ได้นอนติดเตียงไปแล้ว และทำยังไงล่ะพี่น้อง ในขณะที่ตอนที่โอกาสทองอยู่กับเราเนี่ยยามว่างและสุขภาพดีเราไม่เคยพาตัวเองไปฟังศาสนาทั้งๆที่อยู่ใกล้ๆบ้านสอนกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์อารมณ์รับไม่ได้ก็ไม่ไปต่อไปเวลาอาคิเราะห์อารมณ์ไปกับเราด้วยไหม ชัยฏอนที่มันหลอกเราเนี่ยมันจะไปกับเราด้วยไหมคำตอบคือไม่ไป แล้วก็ท่านไปตัวเองเนี่ย ท่านจะทำยังไงในวันนั้นนี่คือใครครับคนที่อ่านกุรอานและก็ตัดทิ้งในตอนที่สองอาตีอุรรอซูลไม่เชื่อฟังและไม่ปฏิบัติตามท่านก็จะต้องรับสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยตัวเองเพราะใครก็ช่วยใครไม่ได้ครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.